โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนพบกับ namy nako นะครับ วันนี้เราจะมา เปิดแพ็คถึงการันตี 35 รอบนะครับ เกียร์ก็ตีเป็นมูลค่าประมาณ 7,000 บาทนะครับ โอเค คลิปนี้ก็คือได้ทำการลงทุนไปเยอะมากๆนะทุกคน คือแบบ ลงทุน 7,000 เพื่อเปิดเกียร์ให้ทุกคนดูอ่ะ ก็ ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอให้ถึง 10,000 วิวนะทุกคน เพราะว่ามันโคตรแพงเลยอ่ะ ก็มันจะเป็นกำลังใจได้ดีมากๆนะครับ ถ้าทุกคนอ่ะ กดไลค์ กดแชร์ โอเค เราไป กดเรื่อยๆเลยนะ เราไม่สนใจอะไรนะ ก็คือเราเปิดแบบ เปิดมันๆไปเลยทุกคน ไม่ต้องไปสนใจอะไร ก็กดไปนะฮะ เกลือก็ช่างมัน เราเน้นการันตีเอานะทุกคน ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อ โอเคนะ กดแล้วนะ โอเค ก็ขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะฮะ มีแต่ความสุข แล้วก็ทำสิ่งที่ตัวเองชอบนะทุกคน เพราะว่าการที่ทำสิ่งที่ตัวเองชอบอะ มันเหมือนเป็นการ ผ่อนคลาย แล้วก็แบบ ทำความสุขเล็กๆน้อยๆให้ตัวเอง เหมือนผมอะ ผมก็เติมเกม เพราะมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของผมนะทุกคน ก็ ทำตามสิ่งที่ตัวเองชอบนะฮะ ก็เราก็ ไปลุ้นเอานะฮะ อยาก เดี๋ยวก็ลุ้นเกียร์7 โอ้อยากได้ห่วงยางทุกคน ห่วงยาง ห่วงยางไม่ก็เกียร์จันทรา โอ้โห แจ่มแมวเลย เกียร์ช่องหลังนี่คือแบบล่าปากเลยทุกคน เพราะว่าเดี๋ยว เกียร์ช่องหลังอะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะใส่เจ็ตแสงนี่เป่ากระเด็น ปิ้วปิ้วปิ้วเลย <laughs> โอเคฮะ ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะทุกคน โอเค ตอนนี้ยังไม่ได้7เลยอะ ยังไม่ได้7เลยทุกคน งงปะล่ะ งงปะล่ะ เกลือนะ เกลือนะ โอเค บึ๊บ โอเค ก็ไม่แย่นะ ไม่แย่ ต้าน skill ก็ใส่ให้ สายพลังได้อยู่นะทุกคน สายพลังว่า เพราะหลบ skill มันต้องใส่ให้ตัวที่มันบางๆหน่อย ก็เราไปทำการเติม ruby อีกทีหนึ่งเลยนะครับ ก็ 988 จัดไป1แพ็คนะครับ สวยงามพระราม8นะฮะ โอเค ทำไมมันคล้องจองกันเลย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะทุกคน 10,000 วิว 10,000 วิว แล้วก็เอาสัก 1,000 sub อ่ะ คลิปนี้ขอ 1,000 sub ได้ไหมทุกคน ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย โอเค เราไปเปิดกันต่อเลยนะทุกคน ไม่รู้จะว่าจะได้หรือเปล่า 7 ดาว ในระหว่างกล่องกะ ระหว่างสุ่มอ่ะ ขอหน่อย ขอหน่อย สักชิ้น ขนไก่ ขนไก่ก็ดีนะ จะเอาไปใส่ให้ตัวกันบินนะ โอเค ขอให้ได้นะฮะ ผมอยากได้หมดเลยอ่ะ จริงๆ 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 ไม่โม้นะเนี่ย อยากได้หมดเลย โอเคฮะ ก็ยังไม่ได้เลยอ่ะ แบบ โอ้ย เริ่มเครียดแล้วนะทุกคน มันโดนไปเกือบ 2,000 3,000 รูบี้แล้วนะ คือเริ่มเจ็บหนักแล้วนะทุกคน มันไม่ได้เจ็บเบาๆแล้วนะ ตอนนี้เจ็บหนักแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนกล่องกันเปลี่ยนกล่องสุ่มดีกว่า เพราะว่ามันรู้สึกว่า คือยังไงอะ มันเกลือ แล้วมันก็เกลือจริงๆด้วยนะ เปลี่ยนกล่องก็ยังเกลือ โอเค โอเค ช่างมัน เราอยากได้หวีนะ จริงๆแล้วเราอยากได้หวีมากๆเลยนะทุกคน คือหวีเนี่ยมันเอาไปออฟรถแร่ได้นะ ใส่ให้ว่องไว ก็คือถ้าผมใส่ให้เอลิส มันก็จะโกงมากๆ เพราะว่าผมจะใส่3ออฟ2ช่อง โอ้ ถ้าได้ช่องหน้านี่คือดีใจมากเลยนะทุกคน โอเค ผมจะใส่ออฟหน้าให้กันบินละกัน ถ้าผมได้มานะฮะ ผมก็จะเอาหวีเนี่ยแหละ หวีดีสุด หวีดีสุด ไปไปไป โอเค โอเค ไป เปิดอีก5รอบนะทุกคน ก็สวยงามนะ โอเค โอเค ยังไม่ได้เลย โอ้โห ก็บี โอเค โอเค ทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ กดแชร์เยอะๆนะทุกคน กดแชร์ให้เพื่อนดูนะว่าผมได้ทำการเสียเงิน 5,000 บาทหลัง จริงๆแล้วมันก็ 7,000 บาทนะ เพราะว่าคลิปก่อนผมก็โดนไปประมาณ คลิปก่อนใช่ป่ะ ผมโดนประมาณ 5,000 บาท คลิปนี้ผมโดนอีก 5,000 บาท ประมาณ 4,000 บาท ใช่ ประมาณ 4,000 บาท โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะไปสุ่มต่อกันเลย โอ้ กดผิด กดผิด อ้าว ไอชิบหาย โอ้โห กดผิดเลยทุกคน แย่มาก แย่มาก โอ้โห เสีย 300 บาทฟรี โอเค โอเค ช่างมัน ช่างมัน เดี๋ยวผมจะเอาไปขายละกัน ถือว่าแบบ บัฟดวง บัฟดวงเพื่อ โอเค โอเค เดี๋ยว โอ้ย โอ้ย ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการเติม 988 รูบี้อีกแพ็คหนึ่งละกัน เพราะว่าตอนนี้ตุรกีก็ค่อนข้างที่จะราคาขึ้นสูงพอสมควรนะทุกคน แล้วผมก็ต้องเติมก่อนระบบที่มันจะอัปเดตนะ เพราะถ้ามันอัปเดตมันก็คือเติมไม่ได้แล้วนะทุกคน โอเค เราจะไปทำการเติม 988 รูบี้ โอเค เติมแล้วนะ โอเค ขอพูดอีกรอบหนึ่งนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เถอะทุกคน ผมขอเถอะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมนะทุกคน โอ้ เจ็บหนักครับ โอเค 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 เปิด โอ้โห เกลือ ถ้ามันได้ดีๆ ผมว่าแบบ โอเค คุ้มเลยนะ เพราะว่าผมเสีย 300 บาท โอ้ สับ เปิดสับ แพ็ค 300 บาท โอ้ go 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 โอเค ช่างมัน ช่างมัน เดี๋ยว ถือว่าเป็นการ เคราะห์ดวงทุกคน เคราะห์ดวง โอเคฮะ เดี๋ยวเราทำการกดไปกดการันตีกันดีกว่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมจะไปดูอะไรนิดๆหน่อยๆ เผื่อแบบผมต้องการดูว่า แบบผมต้องการอะไรอ่ะ โอเคก็ใครที่เห็น หน้าทีมผมก็อย่าเพิ่งตกใจนะ ผมใส่หน้าทีมนี้เพราะว่ามันเท่ดีนะฮะ <laughs> ผมอยากทำคลิปรีวิวอ่ะเอลิสกับนัทเซอร์นะ คู่กันก็ประมาณนี้ โอ้ spoil คลิปอีก โอเค โอเค เดี๋ยวเราทำการไปกดการันตีดีกว่า โอเคฮะ เราจะไปกดเลือกหวีกันนะทุกคน เพราะว่าเนื่องจากหวีเนี่ยมีออฟโรดแร่ช่องหลัง ซึ่งผมยังไม่มีนะ ผมมีออฟโรดแร่ช่องกลางถึง ประมาณ 5 ชิ้นนะ ประมาณ 5 ชิ้นเลย เอ้ย ประมาณ 6 ชิ้นป่ะ เพราะว่า 6 ชิ้น มี 6 ชิ้นทุกคน เยอะโคตร เยอะโคตรโคตรนะทุกคน โอเคครับ ก็คลิปนี้เพียงเท่านี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มกบต่อนะทุกคน เนื่องจาก เพราะว่าเราอยากได้กบ มีปัญหาไหม โอเค ก็เหมือน ซื้อ 1 แถม 1 นะ ก็เราได้กบมาด้วย ก็เราเปิดกบไปเลยนะ อยากได้กบ8ดาวนะฮะ เลือก ultra หรือ 8 ดาว เลือก ultra เอ้ย เลือก 8 ดาวธรรมดานะ กบ ultra ค่อนข้างที่จะดีนะ เนื่องจาก เราสามารถเอาไปทำ hyper ได้ แต่ตอนนี้เครียดเรื่องสถานการณ์การเงินนะทุกคน เพราะว่า มันใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะนะ ไอ้ที่ผมว่ามันเยอะเนี่ย คือมันทำ hyper ตัวนึงอ่ะ มันใช้งบประมาณเยอะนะทุกคน จุติ จุติ จุดเตอร์ โอ้โห โอเค นี่ก็คือรวมยอดสรุปทั้งหมดที่ผมโดนเจ็บหนักไปนะ ก็คือ ก็ตามรูปเลยฮะ ก็ขอบคุณครับทุกคน บ๊ายบาย